ย้อนไปเมื่อราวสามสิบกว่าปีที่แล้วศพของแวว มยุรา นอนพาดคออยู่ตรงประตูห้องน้ำของห้องพักนครหลวงคอนโดมิเนียมชั้นสี่ถนนจรัญสนิทวงศ์เธอผูกคอตายกับซี่โครงเหล็กในห้องน้ำ แวว มยุราหรือแวว อาภัสรามีชื่อจริงว่าสมหมายเวียงสาเป็นนักร้องหญิงชาวไทยและเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งเธอมีน้ำเสียงที่เศร้าสร้อยหวานกังวานใสแจ๋วขึ้นอยู่กับเพลงที่ร้องแต่ละเพลงแวว มยุราหรือแวว อาภัสราเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ สอง อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี ครอบครัวมีอาชีพทำนา มีพี่น้องแปดคน เธอเป็นคนที่สี่ เธอเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งด้วยการประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก จนในที่สุดประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้เข้าประกวดร้องเพลงที่จัดโดยสถานีวิทยุวสป.ลพบุรีที่มีจันจ๋าหัวหน้าวงดนตรีวงพรนารายณ์อันโด่งดังดำเนินงานอยู่ด้วยเพลงเสียงครวญจากสวนแตงของน้ำอ้อยพรวิเชียรจันจ๋ามองเห็นความสามารถของเด็กหญิงอายุแค่สิบขวบจึงชวนมาร่วมวงในที่สุดเธอก็มาเป็นบุตรบุญธรรมของพรพรนารายณ์เจ้าของวงดนตรีพรนารายณ์และเริ่มต้นอาชีพนักร้องมาตั้งแต่เด็กในชื่อของแวว อาภัสรารุ่นไล่เลี่ยกันกับน้ำอ้อยพรวิเชียรโดยมีผลงานบันทึกเสียงเพลงแรกชื่อแม่ค้าแผงลอย ต่อมาเมื่อวงพรนารายณ์ยุบวงไปแววที่โตเป็นสาวแล้วก็ได้ย้ายไปอยู่กับวงสายัณห์ จันทรวิบูลย์กับครรชิต ขวัญประชา จากนั้นก็มาอยู่กับวงสายัณห์ สัญญาและที่นี่ได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าแวว มยุราและมีชื่อเสียงจากการร้องเพลงแก้กับเพลงของสายัณห์ สัญญาและต่อมาก็พบรักกับสกลอลงกรณ์หนึ่งในเจ็ดทีมพลังหนุ่มที่มีส่วนสำคัญที่ผลักดันให้วงสายัณห์ สัญญามีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากต่อมาสกลที่ลงทุนทำร้านอาหารได้เกิดขัดแย้งกับหุ้นส่วนจนถูกยิงตายและเมื่อสายัณยุบวงด้วยการสนับสนุนของอุทัย ศรีสุวรรณและสายัณห์ สัญญาแววก็ได้ตั้งวงของตัวเองขึ้นมาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จจนต้องขายบ้านของตัวเองออกไปเพื่อหาเงินมาใช้หนี้และหาเลี้ยงชีพตัวเองและญาติพี่น้องโดยการร้องเพลงตามคาเฟ่ ชะตาชีวิตของเธอต้องพลิกผันเมื่อสกลอลงกรณ์ผู้เป็นสามีถูกมือปืนลอบยิงเสียชีวิตที่ห้องอาหาร แอล เอ คาเฟ่ปากซอยพาณิชยการธนบุรีเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เธอคนเดียวไม่อาจแบกภาระได้จึงต้องล้มเลิกวงดนตรีหลังจากนั้นก็เริ่มประสบปัญหาเรื่องการเงินจนต้องขายบ้านที่ร่วมกันสร้างไว้กับสามีเพื่อนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายและมาเช่าห้องเป็นบ้านพักอยู่ที่นครหลวงคอนโดมิเนียมใกล้ๆกับสามแยกไฟฉายและได้นำญาติพี่น้องมาอาศัยอยู่ด้วยหลายคนโดยเธอเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ต่อมาเธอไปสมัครเป็นนักร้องคาเฟ่ที่ห้องอาหารนภาลัยคาเฟ่ย่านศูนย์การค้านครหลวง การเงินช่วงนี้ยังพออยู่ได้ แต่มรสุมชีวิตก็ถาโถมเข้าหาเธออย่างหนัก เมื่อนายสายชนเวียงสาผู้เป็นน้องชาย ซึ่งทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่นภาลัยคาเฟ่ร่วมกับพวกรุมทำร้ายนักศึกษาธุรกิจการบิน ที่พาเพื่อนมาเที่ยวห้องอาหารถึงแก่ความตาย ต่อมาตำรวจจับกุมสายชนดำเนินคดีและไม่ประกันในชั้นศาล แวว มยุราพยายามหาเงินมาประกันตัวน้องชายอย่างเต็มที่ แต่ยังขาดอยู่ สองแสน บาท ไม่สามารถกู้ยืมจากใครได้อีกต่อไป ทำให้เธอกลุ้มหนัก แม้กระทั่งไปขอความช่วยเหลือ จากคนที่เธอให้ความนับถือที่สุด ก็ได้รับการปฏิเสธอย่างไม่เหลือเยื่อใย ชีวิตเธอเหมือนหมดที่พึ่ง กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก่อนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เธอตัดสินใจหนีปัญหาชีวิตด้วยการผูกคอตายในห้องน้ำที่ห้องเช่าเลขที่ สองหกหนึ่งทับสามสองเก้า แฟลตนครหลวงคอนโดมิเนียมชั้นสี่ เธอเสียชีวิตด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง แวว มยุราได้ออกเทปชุดสุดท้ายก่อนตาย ชื่อชุด สาวเวียงพิง โดยอุทัย ศรีสุวรรณที่เฝ้ามองดูความเป็นอยู่ของเธอด้วยความสงสาร จึงอยากช่วยเหลือให้เธอกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง ได้ลงทุนทำเพลงชุดนี้ให้ บันทึกเสียงเสร็จเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แต่หลังจากนั้นไม่ถึงสองอาทิตย์ เธอก็ปลิดชีพตัวเอง ผลงานที่สร้างชื่อให้กับเธอได้แก่ ตัวไกลใจเหงา แอบรักแอบคิดถึง ห้องนอนคนจน น้องไม่มีสิทธิ์ แฟนเดิม จากบ้านนาด้วยรัก ใครลืมใครก่อน น้ำตาชาวนา สัญญาสามข้อ หมอนใจคนกลางคืน และรักหล่นเมื่อฝนซา